สวัสดีครับ วันนี้ แอดมินจะนำประสบการณ์หลอน มาเล่าสู่กันฟังครับ เหตุการณ์นี้ เป็นเหตุการณ์ที่หลอนที่สุด ในชีวิตของเขาก็ว่าได้ เป็นเรื่องเล่าจากพันทิป ผู้เล่าบอกไว้ว่า ตอนที่พบเจอกับประสบการณ์นี้ ก็เป็นตอนที่เขา ได้รับงานตรวจสอบแก้ไข ตามสถานีเครือข่ายมือถือ ผู้เล่าบอกว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับสถานีฐานหนึ่ง บนตึกสี่ชั้นย่านกระทุ่มแบนสมุทรสาคร ได้รับมอบหมายงานเรียบร้อยหลังจากเตรียมอุปกรณ์ แล้วเดินทางจากนครปฐม ไปหน้างานที่ตึกกระทุ่มแบน ไปถึงหน้าตึกประมาณห้าทุ่ม ลานจอดรถหน้าตึกค่อนข้างเงียบเหงา เนื่องจากคนพักส่วนใหญ่ ทำงานเป็นกันในโรงงานแถวนั้น ผมกับเพื่อนเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม และขนขึ้นตึกไปชั้นสี่ด้วยลิฟต์เก่าๆตัวหนึ่ง ทว่าพอประตูได้เปิดออกมา ค่อนข้างตกใจเนื่องจากสภาพในชั้นนี้ รกมาก ไม่มีคนอาศัยอยู่ ออกจากลิฟต์เดินไปทางขวา ต้องเปิดไฟมือถือ และเดินเกาะกันไป เนื่องจากเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน ลมโชยมาจึงเย็นๆ ผ่านช่องลมมาประทับผิวกาย แต่ความเย็นนี้มันผิดไปจากทุกทีที่เคยมา มันเย็นขึ้นไปถึงหนังหัวพาขนลุกขึ้นมาทันที เมื่อประคองกันมาถึงหน้าห้องที่มีอุปกรณ์สัญญาณ จึงรีบเปิดประตูเปิดไฟเข้าไปในห้อง จัดแจงตรวจสอบอุปกรณ์ที่คาดว่า จะเสียในระหว่างนั้น ทันใดนั้นชายตาพลันเห็น คนเดินผ่านหน้าห้องไป สองสามครั้ง จึงบอกเพื่อน ให้ไปปิดประตูเสีย ไม่อยากให้เขามองมาด้านในห้อง จากนั้นจัดการเปลี่ยนอุปกรณ์เรียบร้อย พลันมีเสียงแปลกๆ ที่ประตูฝั่งระเบียงห้อง คล้ายๆเสียงคนเอาเล็บขูดประตู ครืดๆแต่ไม่ชัดนัก ผมจึงเดินไปฟังใกล้ๆ ทันใดนั้นเองตึงๆๆผมกลับต้องสะดุ้งวาบขึ้นมาเมื่ออยู่ๆเสียงก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน เหมือนมีคนทุบประตูอยู่ด้านนอก ทั้งๆที่ประตูนี้ ปกติจะปิดตาย และด้านนอกคือ ระเบียงชั้นสี่ จะมีใครอยู่ได้ยังไง พลันขนหัวก็ลุกขึ้นมา ไอ้แบงค์ ไปไว้เสร็จแล้ว จากนั้นก็รีบเก็บของ ปิดล็อกประตูและรีบวิ่งมาที่ลิฟต์ทันที ลิฟต์ช่างรู้สึกช้ามากในยามนี้ หัวใจสั่นหันไปหันมาแบบหวาดระแวง ทันใดนั้นที่ลิฟต์ขึ้นมา และประตูลิฟต์เปิดออก ทว่าผมกลับต้องปากอ้าตาค้างไปช่วงขณะหนึ่ง เมื่อเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวยืนอยู่ข้างใน ผมตกใจสุดขีดทำอะไรไม่ถูกใจผมจะหยุดเต้นให้ได้ เพราะภาพที่เห็นคือ เลือดที่ไหลอาบอยู่ตรงอกซ้าย พอตั้งสติได้เร็วเท่าความคิด เท่านั้นแหละ ของอะไรในมือไม่ต้องห่วงกัน หากผีหลอกผีหลอกไอ้แบงวิ่งโวยวิ่ง จากชั้นสี่ลงมาถึงรถไฟปานสายฟ้า พรุ่งนี้ตั้งใจว่าเช้าเช้าค่อยเข้ามาใหม่ มาเก็บของกลับอีกทีหนึ่ง ไปตั้งหลักก่อน ตอนเช้าเข้ามา ตั้งแต่เจ็ดโมง สว่างละลมเย็นโชยโชย ยืนอยู่ทางขึ้นตึก มองเข้าไปตรงทางเข้า สิ่งที่ได้เห็นนั้น มันได้ทำให้ผมถึงกับคิ้วขมวดขึ้นทันที ผมแปลกใจที่ว่า ทำไมถึงมียันผืนใหญ่ มาปิดตรงหน้าตึกตรงทางเข้ากันเลยทีเดียว จำได้ว่าเป็นของหลวงพ่อทางนครปฐม บนยันหลวงพ่อท่านนั่งบนเสือ ล้อมด้วยยันทั้งผืน ด้วยความสงสัยในเพลานั้นผมจึงได้มองไปรอบๆก็เห็นว่าที่ชั้นหนึ่ง ทุกห้องตรงประตูออกระเบียง จะมียันต่างๆไปอยู่หลากหลายแบบ นึกแปลกใจเล็กๆว่า มันต้องมีอะไรแปลกๆ จากนั้นชวนน้องแบงค์ขึ้นไปเก็บของ ระหว่างเดินขึ้นมองดูแต่ละห้อง ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสอง มียันปิดที่ประตูเข้าห้องเช่นเดียวกัน ความหนาวเหน็บเริ่มเข้ามา ดีนะวันนี้ กลับเข้ามากลางวัน ถึงกระนั้นก็ไม่กล้าขึ้นลิฟต์ไปชั้นสี่อีกเลย ภาพมันจับตามากขนาดนั้น กล้าก็เก่งแล้ว ขึ้นมาถึงชั้นสามต้องแปลกใจอีก ไม่ใช่เรื่องผ้ายัน ทว่าชั้นนี้ไม่มีคนอยู่เลยรกร้างเงียบ และน่ากลัวมาก ถ้าเมื่อคืนเดินขึ้นคงไม่ถึงชั้นสี่แน่ๆ เดินมาถึงชั้นสี่ พากันเก็บของที่กระจายทั่วๆไป มันมีความหนาวหนาวในใจอยู่ เมื่อคิดว่าเจออะไรมา เมื่อมองไปทางห้องที่เข้าไปทำงานเมื่อคืน มีห้องหนึ่งที่ติดกัน แต่อยู่ด้านใน ลองทำใจกล้าแล้วเดินเข้าไปดูห้องนี้ แปลกๆมีของใช้รกอยู่ด้านใน ฝุ่นและใยแมงมุมเต็มไปหมด และที่นอนเก่าๆ สีคล้ำๆ กลิ่นเหม็นอบอวนแปลกๆ ในขณะที่ห้องอื่นๆ ทั้งชั้นสามและสี่นั้น ไม่มีของในห้องเลย จากนั้นพากันลงมาเอาของไปเก็บในรถ หันไปเห็นลุงคนหนึ่ง นั่งอยู่โต๊ะหินอ่อนใต้ต้นไม้ ด้านข้างตึกนั้นเอง จึงเดินเข้าไปหาแกเพื่อสอบถามอะไรบางอย่าง ลุงครับ ลุงอาศัยอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ อยากถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมมีแต่คนติดยันเต็มไปหมด แล้วชั้นสาม กับชั้นสี่ ทำไมไม่มีคนมาพักครับ ผมถามลุงแกไป เพื่อจะได้ทราบอะไรบ้าง ลุงมาอยู่กับลูกชายสองคน ปกติเขาจะไปทำงานในโรงงานแถวนี้แหละ เองใช่ที่ร้องกลางดึกเมื่อคืนไหม แล้วลุงก็หัวเราะออกมา อย่างแปลกๆ ใช่ครับลุง เหมือนว่าจะโดนผีหลอก ผมสารภาพไปเพื่อจะได้ถามต่อ เกิดอะไรขึ้นหรือครับ อืมที่นี่เมื่อก่อนคนอยู่เต็มทั้งสี่ชั้นนะ ไม่เคยว่างและไม่เคยเหงา แต่มาวันหนึ่งห้องบนชั้นสี่ห้องในสุด ได้ยินเสียงผัวเมียทะเลาะกัน ผัวมีคนมาฟ้องว่า เมียที่อยู่ด้วยไปแอบคบชู้กับหัวหน้างานในโรงงานเดียวกัน ที่ทำให้มันโกรธคือ หัวหน้างานในแผนกนั้นก็เป็นเพื่อนกับมันเอง ด้วยความโกรธมันจึงมาทะเลาะกับเมียมันที่ห้อง ในกลางดึกวันนั้น สักพักเสียงก็เงียบไป ลุงเล่าและเอาน้ำขึ้นมาดื่ม ตอนเช้า คนที่อยู่ห้องใกล้ๆได้เข้าไปดู ก็พบว่าผู้หญิงนอนตายบนเตียงเสียแล้ว โดยมีมีดปักอยู่ที่อกซ้าย โดยที่ผัวมันคงหนีไปเมื่อคืน ที่ทำให้ทุกอย่างที่นี่เปลี่ยนไปเริ่มต้นตรงนี้ หลังจากมูลนิธิมาเก็บศพไปแล้ว คืนนั้นก็เกิดเรื่อง ผีสาวผู้นั้น ไปไล่เคาะห้องใกล้ในชั้นสี่ ที่ละห้อง ด้วยเสียงแหบๆว่า ช่วยหนูด้วย เมื่อมองในช่องตาแมว จะเห็นผู้หญิงมีรอยเลือดที่อกซ้ายยืนอยู่ตรงหน้าประตู ทุกห้องในชั้นสี่โดนหมด จนไม่มีใครกล้ากลับดึกอีกเลย ทุกคนได้พากันเอายันมาปิดจนครบทุกห้อง สิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดคือ มีเสียงเกาที่ประตู แล้วก็ตามด้วยเสียงทุบ ปังปังปัง เคยมีคนใจกล้าลองเปิดประตู ทันใดนั้นเห็นผู้หญิงห้อยหัวอยู่ตรงระเบียง จากนั้นประตูหลังกลางคืน ไม่ต้องเปิดกันพร้อมๆปิดยันทับ เท่านั้นไม่พอหากใครขึ้นลงลิฟต์ ก็มักจะเจอตรงหน้าลิฟต์ หรือในลิฟต์อยู่เสมอ สุดท้ายคนที่พักชั้นสี่ก็ทยอยย้ายกันออกไปจนหมด ลุงจิบน้ำอีกรอบ ตรงชั้นสามก็ไม่รอด เมื่อไม่มีใครอยู่ชั้นสี่ มันก็มาหาทุกห้องที่ชั้นสามในแบบเดียวกัน และแล้วทั้งสองชั้นนั้น จึงมีคนอยู่ตามที่เห็นนั่นแหละ อีกสองชั้นที่เหลือ เขาก็มาโวยกับเจ้าของตึก เพราะไม่อยากย้ายด้วยที่นี่ใกล้กับที่ทำงานมาก จึงได้มีการนิมนต์พระมาทำบุญใหญ่ พร้อมด้วยการบวงสรวงของพิธีพราหมณ์ เพื่อนำส่งดวงวิญญาณ และทำบุญในตัว จากนั้นมาก็เงียบสงบลง แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครกล้าไปพักที่ชั้นสามและชั้นสี่อยู่ดี มันจึงร้างอย่างที่เห็น ว่าแต่เองโดนอะไรมาล่ะ ผมได้แต่ยิ้ม และเดินจากมา หลังจากไหว้ขอบคุณแล้ว ในใจก็นึกว่า ดีนะที่ประตูหลัง ในห้องอุปกรณ์นั้นมันเปิดไม่ได้ ไม่งั้นบันเทิงแน่ๆ จากการเจอที่นี่ ผมต้องมีพระห้อยคอตลอด ไม่เคยห่างคออีกเลย อย่างน้อยก็สบายใจที่มีพระอยู่กับตัว ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องเล่าหลอนๆ ในคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ